เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมค่ะ เพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรไชยวานได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด ที่จับภาพรถบัสคณะญาติเจ้าบ่าวจะไปแต่งงานที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครค่ะ ชนกับรถกระบะกลางสี่แยกบ้านหนองแวง ตำบลหนองแวงแก้มหอม อำเภอไชยวาน วิดเกิดโศกนาฏกรรมหมู่ค่ะ โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสิบสี่นาทีของคืนวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่รอบๆจุดดังกล่าวนะคะ จะมีร่องรอยของการซ่อมแซมกำแพงบ้าน เนื่องจากมีรถมาชนกำแพงบ้านพังหลายครั้งแล้วค่ะ นางตาแม่ค้าเขียงหมูในตลาดชุมชนบ้านหนองแวงนะคะ ได้เปิดเผยว่าอุบัติเหตุที่สี่แยกตรงนี้ค่ะ เกิดขึ้นบ่อยมาก จนชาวบ้านก็เรียกสี่แยกวัดใจ ถนนเส้นนี้นะคะ จะมีรถบรรทุกใช้เป็นเส้นทางลัด เพื่อหลบด่านตาชั่ง รวมทั้งรถของคนต่างถิ่นที่ใช้เป็นทางลัด โดยชาวบ้านค่ะอยากให้มีสัญญาณไฟจราจรอย่างมาก ตอนนี้นะคะมีเพียงไฟกระพริบเตือนรถให้ชะลอ แล้วก็เคยมีลูกระนาดแต่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ ยังพากันขับรถเร็วเหมือนเดิม เคยมีคนประสบอุบัติเหตุตรงนี้เสียชีวิต เป็นเจ้าชายนิทราและบาดเจ็บมาแล้วหลายคนค่ะ เดือนหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่ะ เกิดอุบัติเหตุที่ตรงนี้สลับวันก็ว่าได้ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีลดการขับรถเร็ว หรือให้ชะลอรถก่อนถึงสี่แยกตรงนี้ค่ะ หรือมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรก็ยิ่งดีค่ะ
แล้วบัดนี้บางครั้งเขาเจ้าขี่มาจั่งซี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยเบรก ขนาดมีสัญญาณที่เขาเจ้าเฮ็ดให้ใหม่ แบบขี่วิวเลย ลางเที่ยบีบแตรมาแล้วก็ขี่วิวไปเลยค่ะ
อยากให้